สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Virgil van Dijk นะคะ กับบทบาทสำคัญเลยที่ข้อมูลบอกว่าทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2022-25 ได้สำเร็จ
ใช่ครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมเขาถึงเป็นเหมือนแกนหลักของทีมมากกว่าแค่กองหลังธรรมดาคนหนึ่ง
ในข้อมูลมีคำหนึ่งที่น่าสนใจมากเขาเรียกว่าเป็นหัวใจเกมรับเลยนะคะ ที่พาทีมกลับมาได้
ครับผมคำนี้สะท้อนภาพได้ดีเลย
แล้วจุดเริ่มต้นล่ะคะ อะไรคือการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนั้น
ถ้าดูจากข้อมูลที่เรามีนะครับ เขาชี้ว่าต้นฤดูกาล 2024-25 เนี่ยเกมรับของลิเวอร์พูลมันกลับมามีระเบียบ มีความนิ่ง
ต่างจากปีก่อนๆ
ใช่ครับ ต่างจากปีก่อนหน้าที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บ หรือการปรับแผนที่ยังไม่ลงตัวเข้ามาบ้าง
อือฮึ
แต่ปีนี้คือฟานไดจ์กลับมาฟิตเต็มที่ แล้วก็ดูเหมือนว่าบทบาทผู้นำเขาจะแข็งแกร่งขึ้นด้วย
ความนิ่งที่ว่านี่มันเห็นผลในสนามชัดเจนแค่ไหนคะ
ชัดเจนมากครับ โดยเฉพาะเวลาเจอทีมใหญ่ ๆ นะครับ อย่างเกมที่ไปเยือนแมนซิตี้หรือว่านัดที่เจออาร์เซนอลในบ้าน
ค่ะ
มีการพูดถึงเลยว่าฟานไดจ์นี่เป็นเหมือนแบบว่ากำแพงเหล็กเลยทีเดียว
โห คำนั้นเลย
ครับ มันแสดงว่าการยืนตำแหน่ง การสั่งการของเขา มันสำคัญกับโครงสร้างเกมรับมากจริง
นอกจากเกมรับที่นิ่งขึ้นแล้ว อีกเรื่องที่ข้อมูลเน้นมากๆ คือ ภาวะผู้นำของเขา อันเนี้ยเป็นยังไงคะ
เรื่องนี้ก็น่าสนใจครับ คือสไตล์ความเป็นผู้นำของเขาเนี่ยดูเหมือนจะเน้นที่การกระทำ
การกระทำ
ใช่ครับทำให้เห็นในสนามเลย มากกว่าจะแบบตะโกนสั่งเสียงดัง ๆ อะไรแบบนั้น
อ๋อ เข้าใจค่ะ
ซึ่งวิธีเนี้ยครับมันกลับสร้างความมั่นใจให้เพื่อนร่วมทีมได้ดีมาก
อย่างพวกเทรนต์โกนาเต้
ใช่ครับ หรือแม้แต่ดาวรุ่งอย่างกวานซี่ก็ดูมั่นใจขึ้น แล้วก็บวกกับว่าเขาได้รับตำแหน่งกัปตันทีมเต็มตัวด้วย หลังจากเฮนเดอร์สันย้ายไป
การเป็นผู้นำแบบนำด้วยการกระทำแบบนี้ มันสำคัญยังไงคะ โดยเฉพาะกับลีกที่กดดันสูงอย่างพรีเมียร์ลีก
สำคัญมาก ๆ ครับผม การมีผู้นำที่นิ่ง แล้วก็แสดงให้เห็นในสนามว่าเขามุ่งมั่น เขาคุมสถานการณ์ได้ มันเหมือนเป็นเสาหลักให้ทีม
ค่ะ
โดยเฉพาะกับผู้เล่นใหม่ ๆ หรือเวลาทีมเจอสถานการณ์กดดัน การเห็นกัปตันคุมเกมรับได้นิ่ง ๆ เนี่ย มันส่งผลต่อจิตใจทั้งทีมเลย
แล้วถ้าดูจากสถิติล่ะคะ ข้อมูลที่ให้มาก็น่าสนใจมาก ลงเล่นครบทุกนัดในลีกไม่เจ็บเลย แถมชนะดวลตัวต่อตัวตั้ง 3%
ครับ ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนเรื่องความสม่ำเสมอที่เป็นกุญแจสำคัญเลย
ความสม่ำเสมอ
การลงเล่นได้ต่อเนื่องในลีกที่หนักแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ชนะดวลสูงขนาดนั้น ก็คือยืนยันคุณภาพเกมรับที่ไว้ใจได้
แล้วยังทำประตูสำคัญได้ด้วยนะคะ อย่างเกมกับเชลซี สเปอร์ส
ใช่เลยครับ อันนั้นก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา
การมีส่วนร่วมกับประตูด้วย มันมีความหมายมากกว่าแค่กองหลังที่แข็งแกร่งเฉยๆ หรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ มันแสดงให้เห็นอิทธิพลของเขาที่มันรอบด้านนะครับ
อือฮึ
คือในวันที่เกมรุกอาจจะฝืดๆ การได้ประตูจากกองหลัง หรือแค่การที่เขาช่วยให้ทีมไม่เสียประตูเนี่ย มันคือความแตกต่างที่ตัดสินเกมได้เลย
ค่ะ
อันได้ก่อนย้ำว่าเขาไม่ใช่แค่กองหลัง แต่เป็นผู้เล่นที่ช่วยให้ทีมชนะได้จริง
และบทสรุปสุดท้ายจากข้อมูลก็คือลิเวอร์พูลได้แชมป์ไปด้วย 89 คะแนน ทิ้งแมนซิตี้ 2 แต้ม
ๆ ครับผม
ส่วนฟานไดค์เองก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมสโมสร แล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยมของลีก
ซึ่งก็เป็นการยืนยันบทบาทของเขาอีกครั้งนะในเนื้อหามีการใช้คำนิยามเขาน่าสนใจ ว่าอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่หวือหวาลีลาเยอะ
แต่เป็น
แต่เป็นผู้เงียบที่เปลี่ยนเกมอะครับ Silent Game Changer ใช้ความนิ่ง ความคงเส้นคงวา แล้วก็ภาวะผู้นำแบบที่แสดงออกผ่านการกระทำนี่แหละนำความสำเร็จกลับมา
พอฟังแบบนี้แล้วก็ชัดเจนเลยนะคะ จากข้อมูลที่เราดูกัน ความเป็นผู้นำ ความสม่ำเสมอ ความแข็งแกร่งในเกมรับของฟานไดค์คือปัจจัยหลักจริง ๆ ที่พาลิเวอร์พูลถึงแชมป์
ใช่เลยครับ ปฏิเสธไม่ได้เลย
ค่ะ แล้วถ้าจะลองคิดต่อจากไอเดียผู้เงียบที่เปลี่ยนเกมที่ข้อมูลให้ไว้นะคะ
ครับ มันก็น่าคิดนะว่า นอกจากผลในสนามหรือช่วยแชมป์แล้วเนี่ย การเป็นผู้นำสไตล์นี้ของฟานไดค์ที่เน้นการกระทำเป็นแบบอย่าง มันอาจจะส่งผลต่อวิธีคิด
ของใครคะ
ของกองหลังรุ่นน้องๆ หรือแม้แต่มีอิทธิพลต่อมุมมองเรื่องความเป็นผู้นำในวงการอื่นๆ นอกเหนือจากฟุตบอลได้หรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ